อ่ะ ปิดไปก่อน อืม อ่ะ เปิดงานขึ้นมาใหม่นะคะ เปิดงานขึ้นมาหนึ่งงาน <coughs> งานไฟที่คุณจะทำแหละ อ่า เปิดปุ๊บ เราจะไป อ่า ตั้ง grid ก่อน อ่า พอได้งาน ป๊อปทำ ป๊อปทำ square นะ ตอนนี้ อ่า ป๊อปทำ square มาช้าไปหน่อย อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เรานั่งเมาส์มอยกันจน <laughs> เราเมาส์มอย แล้วก็ แล้วก็เพิ่งจะได้เริ่มงานนี่แหละ <laughs> อ่ะ วันนี้เราทำ square ไว้ จากนั้นเราจะไปที่ อ่า อีเครื่องมือเนี่ยค่ะ คีมปุ๊บ อ่า ไปที่ Canva จากนั้นก็ไปที่ Drawing Guide เปิด เปิด Drawing Guide นะจ๊ะ แล้วก็ไปที่ Edit Drawing Guide อ่า เห็นไหม มันจะขึ้นอันเนี้ย เสร็จไปที่อันเห็นเมนูข้างล่างใช่ไหม อ่า มันจะมี ทู ดี Grid นะ มี Isometric อ่า Perspective แล้วก็ Symmetry อ่านถูกป่ะไม่รู้ อ่ะ เราจะใช้อันนี้อันสุดท้าย อันที่สี่คืออันนี้นะ แล้วก็เห็น option ข้างล่างใช่ไหม อ่า ไปที่ option ค่ะ อ่า พอ option มันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นเส้น grid ค่ะ อ่า เห็นปะมันก็ขึ้นเป็นเส้น grid อ่า ปึ๊บ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็น อ่า radius เราจะเอาอันนี้ค่ะ radius เนี่ยแหละ ส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้ rotate ไม่ต้องโร อ่ะ เอาแบบนี้ เอาแค่ง่ายๆอย่างนี้ไปก่อน แต่ถ้า แต่ถ้าเราอยากได้ อ่า grid หรือว่าตัว layout ตัวเนี้ย ที่มันละเอียดกว่านี้ เราสามารถที่จะทำเส้นเองได้นะคะ ไปทำแบบเหมือนตีตีเส้นที่เราอยากให้มันเป็นจากเส้นโค้งอันเนี้ย แต่ว่าเราตีเพิ่ม ตีเพิ่มโดยใช้วิธีไปเพิ่ม layout ใช่ ไม่ใช่ไปเพิ่ม layout ไปเพิ่ม layer ค่ะ ไปเพิ่ม layer ในหน้างาน แล้วก็อยากได้เส้นไหนเพิ่ม เราก็ขีดเพิ่ม ขีด ขีดทั้ง ขีดทั้งหมดไปด้วยเลยนะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่เห็น อ่า เสร็จปุ๊บ เราก็ดันเลย อ่า เราจะได้เส้นอย่างนี้มา เดี๋ยวทดลองก่อนว่าใช่เปล่า อ่าลืมอ่า เห็นไหม อ่า ได้แล้ว อ่ะ สมมุติว่าเราอยาก อยากได้ อยากได้ เอ่อ กริดที่มัน มันเฉพาะ อ่า ก็ง่ายที่สุดคือใช้เส้นธรรมดา ต้องเขียนขึ้นมาแบบละเอียดเอง ป๊อบคิดว่านะ แต่ถ้าใครสั่งเป็นอะไรก็สั่ง แต่ว่าเห็นถ้ามันต้องการมากกว่านี้ แล้วเราทำเหมือนเรา เรามีกริดเฉพาะของเราอะ กริดที่เรา เราจะเอาไว้ใช้ออกแบบงานอะ เราก็ทำ ทำได้เลย ทำจาก อ่า เส้นธรรมดา อ่า เอาเส้นนี้ก็ได้ อ่า แต่ แต่ต้อง แต่ต้องปิดตัวนี้ก่อนนะ ปิด เอ่อ ปิดกริดตัวนี้ออกก่อน แล้วไปใช้กริดธรรมดา แล้วก็เขียนขึ้นมาใหม่ หนึ่งเซต เขียน เขียนเส้นขึ้นมาใหม่ เอาง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวลองปิดก่อน ใช้กริดธรรมดา อ่ะ สมมติว่าป๊อบใช้กริดตัวนี้ ปึ๊บ อุ้ย อ่ะ ถ้าเราใช้ตัวเนี้ย มันก็จะเขียนธรรมดา ถูกป่ะ ถูกป่ะ อ่า ตัวนี้ป๊อบต้องไปสั่งอะไรแน่ๆ เดี๋ยวขอดูหน่อย อืม ปิดอันนี้ โอเค อ่ะ โอเค เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้แบบ หรือว่าได้เส้นกริดของตัวเอง คุณก็วาดเส้น เส้นกริดที่คุณจะใช้ไปก่อนนะคะ วาดที่จะใช้ขึ้นมาก่อน วาดเองอ่ะ แบบสมมติว่าอยากได้กริดแบบเฉพาะ เฉพาะของเรา อ่า เราก็ทำกริดของเราขึ้นมาก่อน กริดที่เราอยากจะได้เป็นแบบของเราอ่ะ จากนั้นอ่ะ มันจะมีเส้นนี้ใช่ไหม สมมุติ สมมุติ อ่า อ่ะ อืม เห็นยัง แอบหลับหลังห้องเริ่มแล้ว วันนี้เพลียมาก แต่ต้องมานั่งฟังเสียงครูก่อน <laughs> คือมันดีใช่ไหมจีลา นั่งฟังเพลินๆไปก็ได้ยังไม่ต้องทำ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูถ้าถ้าวันไหนที่อยากได้ อ่ะ ตะกี้ เห็นไหมคะว่ามันจะมี layer ที่เป็น layer grid ที่บ๊อบทำใหม่ เห็นไหม อ่า ที่ที่บ๊อบทำเพิ่มขึ้นมา ซึ่งคุณจะทำเก็บเอาไว้เองของตัวเอง หรือว่าจะจะทำตีกระดาษขึ้นมาก็ได้ ตีกระดาษขึ้นมาแล้วก็ save มันขึ้นมาเป็นไฟล์ เป็นไฟล์รูปก็ได้ เพียงแค่มีตัว layer ที่ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดตัวเนี้ย อันเดิมมันจะเป็นแค่ประมาณนี้ เห็นไหม ตัว grid เดิมอ่ะมันจะเป็นแค่ประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยากได้เส้นที่ละเอียดกว่านี้ เราก็ต้องไปเขียนเพิ่มมาค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นอันที่เราเพิ่ม เพิ่มมาหนึ่ง layer เป็น layer grid โดยเฉพาะ อ่า จากนั้นอ่ะเราก็ลดมันลงหน่อย ลดไม่ให้มันเห็น ไม่แบบให้มันทำงานง่ายๆ อ่า ก็คือลด opacity ลง เสร็จปุ๊บ อ่า คราวนี้เราก็มาที่ มาที่ layer ที่เราจะวาดงาน ที่เราจะทำงาน คราวนี้เราก็ไปเลือกบัตรเลือกอะไรที่เราต้องการ อ่ะ เราก็ไปใช้บัตรหากินของเรา พอล่าของเราปุ๊บ อ่ะ เอาสีนั้นแหละ อ่า คราวนี้มันก็จะ มันก็จะเป็นตามที่เราต้องการละ สมมุติว่า ออฟเอาหากินก่อน วืบ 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 อ่า เอามาถึงตรงนี้ อ่า เห็นไหม เส้นไม่ใหญ่ไม่ชัดใช่ไหม เอาใหม่ ใหญ่ๆ เอา เส้นใหญ่ไป เอกลงหน่อย อ่ะ ขยาย ขยาย อ่า แล้ว อันนี้ดูหนาไป ไม่เอา อันนี้ อืม อ่า แล้วถ้าวาดเส้นมาอย่างนี้ได้ไหม อืม ดีงาม แล้วถ้าเอาเส้นแค่นี้ได้ไหม อ่า เส้นนี้ไม่สวยอ่ะ เอา เอาเส้นนี้อ่ะ อ่า ลดหน่อย ลดหน่อย นี้ปุ๊บ แล้วถ้า แล้วถ้าวาดอันนี้มา อ่า อ่า ได้ อืม อ่า เห็นไหม เป็นไง จริงมันอยู่แค่ตอนที่เรา ที่เราสั่งอะค่ะ ทีนี้พอเราจะวาด แต่ว่าตัวเนี้ยเส้นมันจะวาดเป็น เป็นสี่แฉกนะคะ มันจะวาดแฉกแบบเนี้ย มันจะไม่ได้แบบเพิ่มมาอย่างเงี้ย แล้วสวยอะ เพราะว่าตัวกิจตัวนี้เราน่าจะต้องไปสั่งมัน ไปสั่ง ไปสั่งในตัวนั้นอะ แต่นี้เอามาไว้ให้ดูก่อน ทำไรอะ จิ้งจกมาทัก เคาะกระจกเรียกกันเลยทีเดียว <laughs> อ่า เห็นได้เห็นลายปะ มันเคาะกระจกเรียกว่าอยู่ตรงเนี้ย แล้วถ้าเราเขียนแค่นี้ได้ไหม อ่า ดีอ่ะ จะบอกว่าไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาลูกอมมา แล้วก็ไปต่อ อืม เป็นไง ได้ยัง <laughs> Messenger กัน <laughs> กินกินนอนนอน เออ ดีงาม ไม่ต้องเรียนกันแล้ว เป็นไง ได้ยัง เก็ตไหมอันนี้ ทีนี้ก็ไปดูลายค่ะ ไปดูลายเยอะๆ ว่าเขาจะนิยมลายไหนยังไงอะไรเงี้ย ดูอีก โอ้ยอย่างนี้ก็ได้หรอ ดี ก็วาดไปเรื่อยๆอ่ะ ยังไม่ได้มีแผนอะไร <laughs> โอเค ในระหว่างที่เมาท์มอยก็ทำงานนะ ดีงาม นี่เส้นเล็กไปเอาใหม่ โอ้ย อ่า ก็ดีเนาะ เอาตรงนี้ได้ไหม มันเริ่มสานกันยุ่งแล้วอะ <laughs> เราคิดว่านะ อ่ะ สมมติว่าป๊อปกลับไปที่ ที่ edit guide แล้วป๊อปเอาออก ป๊อปเอาเป็นกิจธรรมดา สมมุติ เสร็จแล้วมันก็จะยังเหมือนเดิมป่ะ อ่า ไม่เหมือนแล้วนะ อ่า ปิดอันนี้ อ่า นี้เราก็มาแบบ พอเรา พอเราได้ลายทั้งหมดนี้แล้วอะ ลายกลมๆอะ แล้วเราอยากจะแค่แบบ เติม เราก็ปิด ปิดกริดตัวนั้นนะคะ แล้วเราก็เนี่ยมาตกแต่งในแต่ละช่องได้ พอจะใช้เมื่อไหร่เราก็ไปเปิดค่ะ แต่ว่าเราต้องมานั่งทำทีละช่องนะ อืม โอเค มันไม่เท่ากัน อืม เป็นไง ก็ได้อยู่นะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เห็นไหม อืม ดี ดีงาม <laughs> ทำได้เปล่า อ่า ก็โอนะ ทีนี้ก็ไปใส่เส้นเล่นลายง่ายๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปิดมันนะคะ มันก็จะ มันก็จะ มันก็จะไม่เป็นตัว ตัวเส้นแมนดาร่า เราก็มาเปิดใหม่ ที่ Object Under อ่ะ แล้วถ้า ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ ไม่โอ เอาอันเดิม ปิดไป แล้วถ้าปิดอันนี้ล่ะ จะเป็นไหม ไม่เป็น อ่ะ ต้องเปิดอันนี้ถูกต้อง อืม อืม ครูมีวิชาแยกร่างไหม เรียนคอร์สนี้ก็ทำงานส่งไม่ทันแล้ว ครูก็เป็นเหมือนกล้องนั่นแหละ <laughs> ครูก็อยากมีวิชาแยกร่างเหมือนกัน <laughs> อย่าว่าแต่นักเรียนเลย ตอนนี้นะป๊อปก็จะมีงานเขียนหนังสือ ใช่ไหม แล้วก็งานร้านใหม่ก็อยากจะเปิดนะ แล้วก็ ก็คืองานส่งเพิ่มงานร้านใหม่อ่ะ วางว่าจะทำ ว่าจะแบบว่าลุยร้านใหม่ ที่เป็นผลิตภัณฑ์อื่นที่ไม่ใช่ เอ่อ ที่ไม่ใช่ฟอนต์น่ะ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ เพจก็ต้องทำ ใช่ไหม เซลล์เพจก็ต้องทำ คอร์สก็อยากเปิดนะ คลิปหน้าเพจก็อยากทำ ไลฟ์หน้าเพจก็อยากสอน <laughs> เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย สรุปแบบว่าขี้เกียจเถอะนอน <laughs> ก็ได้งานกัน อืม หนังสือก็อยากเขียนเห็นไหม เห็นไหม อืม จริงอันเนี้ยไปดูแบบเอานะคะ มันจะมี ไปก็ไปพิมพ์นี้เลยอะ แมนดาลา แมนดาลา แล้วก็ลองเอาแบบของเขาค่ะ มาลอง มาลองฝึก มาลองดูว่าตรงไหนมันต้องลงล็อกตรงไหนออกมาเป็นลายอะไรเงี้ย ซึ่งว่าว่าตัวนั้นน่ะจะช่วยได้ เหมือนแกะอะ เหมือนลองแกะงาน อืม นี่น่าจะเป็นเส้นใหญ่ๆเนาะ เส้นใหญ่ๆ อืม ก็ดีเนาะ โอเค ยามเมื่อเป็ดมันเดินไป เห็นไหม พอถึงบอกไง <laughs> แต่ก็ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ข้อดีของความเป็นออนไลน์อะ คลิปมันยังอยู่ไง เออ ถ้าเมื่อไหร่คิดอะไรไม่ออกเข้ามาดูในคอร์ส เนี่ยดูหัวข้อว่าทำ ทำอะไรเพิ่มได้อีกอะไรเงี้ย ก็มาจับไปทีละอัน จับไปทีไปทำทีละอย่าง ทุกอย่างอ่ะมันทำ มันเรารู้ไง เรารู้กันอยู่แก่ใจว่ามันขายได้ มันมีที่ให้เราขาย มันมีที่ทำเงินอ่ะ แค่เราจะคว้ามันได้หรือเปล่า เออ เงินมันอยู่บนอากาศ เชื่อยัง <laughs> เงินมันอยู่บนอากาศ เนี่ย ถ้า ถ้าแบบมีแรงคว้ามันนะ เนี่ยทำได้เลย แค่นี้ก็ ก็ไปต่อได้เยอะแล้ว เฉพาะไอ้ที่พอพาทำง่ายๆในคลาสเนี่ย ก็ไปต่อได้เยอะแล้วนะ ไม่เอา อืม โอเค ทิ้งไว้แบบนี้แหละ แล้วถ้าเราใส่ลายเล็กๆล่ะ ขอดูหน่อย สมมติว่า ป๊อปใส่ลายแค่ อืม อืม ก็ได้นะ ถ้าเราใส่ลายเล็กๆข้างใน ขอลดลง ไม่สวยเนาะ แต่ก็โอเค อืม เหมือนได้ลายผ้าแล้ว แล้วถ้าเราเอาจากตรงนี้ไปล่ะ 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 อืม <laughs> อะไรนะ เราต้องเป็นทั้งเป็ดทั้งแกะ เป็นเป็ดโอเคนะ เป็นแกะจะดีเหรอ เป็นเด็กเลี้ยงแกะ <laughs> เมื่อก่อนเขาบอกเป็นเป็ดไม่ดี เดี๋ยวนี้ต้องเป็นเป็ดแล้วจะรอดถูกต้อง เวลาส่งต้องใส่สีไปด้วยไหมคะ ไม่ต้องค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่เลย อืม แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นขาวดำค่ะ เขาเอาไปทำพวกแท็ททูอะได้ พวกลายสักอะ ที่ว่าเห็นนะ อืม อืม วาดมั่วๆ ซั่วๆ มันก็โอเคนะ <laughs> ไม่มีแผนอะไรเลย มีแผนแค่ว่าจะมาสอนอันเนี้ย แล้วก็รู้ว่ามันเซตอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มีแผนว่าจะต้องวาดแบบวินิสมาลา แต่ถ้าเราใช้เป็นแบบกิจสองอันอะ สมมุติว่าเราไปเปลี่ยน เราไปเปลี่ยนกิจ อ่า เราเอาแค่ เอาแค่นี้ สมมุติว่าเราเอาแค่นี้ แล้วเราก็จะวาดพวกแบบ อ่า สมมุติว่าจะวาด นี่ เออ มันก็ใช้ได้นะ ง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียว อันนี้ไม่ค่อยสวยละ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้คิดมาล่วงหน้า แล้วถ้า อ๋อ แล้วถ้าจะวาดเป็น เอาใหม่ พอเปลี่ยนบรัช ใช้บรัชนี้ โอเค สมมุติว่าป๊อปจะวาด เอ่อ ต้นไม้ เรามองไม่เห็นเอาไหม แวบ อืม เสร็จแล้วก็ อืม เสร็จแล้วก็ อันนี้ไม่โอ ต้องเป็นแบบอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ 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 แล้วก็ <laughs> ก็ได้อยู่นะทุกคน เออ เนาะ ก็ง่ายก็โอเคอยู่นะ อืม อ่ะ ได้เหมือนกัน ทีนี้มันอยู่ที่เส้นกริดตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ที่เราจะสั่ง เนี่ย ตัวนี้ มันมีสี่แบบ มันมีอันแรกเป็นแนวตั้ง อันที่สองเป็นแนวนอน อันที่สามเป็น อ่า กากบาทอะ อันที่สี่ก็เป็นกะ เป็นเรเดียนกลมๆ อ่า ทั้งแบบสีแบบ แบบสีแบบขอบ อ๋อ เมาส์มอย เคยเห็นเขาเอาไปประกอบร่างทำ background แนวแขกๆกับสมุดระบายสี เออได้ สมุดระบายสีทำได้ อืม ก็เหมือนที่บ๊อบทำอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งเส้นเอาไว้ค่ะ ไม่ต้องถมอะไรทั้งสิ้น ให้เนี่ยก็เหมือนที่ทำประมาณเนี้ย แต่แค่เป็นแบบเป็นช่องๆตารางตารางอะไรเงี้ย เราก็ให้เขาไประบายสีเป็นช่องๆเล่นได้ อ่า ใช่ค่ะ ชอบสวย เล่นได้ ทำยังไงก็สวยอันเนี้ย <laughs> อ่ะ มา เจอหน้ากันดีกว่า